เป็นมาโดนแล้วบ่จ้า
เออ โอ้ย อาการนั้นอันก็ปวดปวด แอวแล้วเอาสะโพกในลาวๆลงขานะ
จ้า เดิน
เราไปกวดอันไปกวดอยู่เวียงจันทน์หันเพิ่นว่าอัน เป็นดูกทับเส้นเด้อแล้วก็เป็นดูกอันลูกกระโพกเสื่อมว่าซั่น
จ้า จ้า โอเคพอดีเนาะแม่แม่ฝ้ายแม่ฝ้ายมากเลยเว้าสู่ฟังก็เลยจะแจ้งนะคะในรายการของผลิตภัณฑ์นะจ๊ะเดี๋ยวที่แม่ฝ้ายจะส่งไปให้อ๋อจะนัดมารับอยู่อ๋อจะนัดมารับเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวคุยเบื้องต้นตอนนี้มันจะต้องดูแลระบบขับถ่ายด้วยนะคะ อันแรกเลยก็คือจะเป็นตัวขับถ่ายเนาะเวลาที่เราได้ผลิตภัณฑ์มาใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องอ่าดูแลร่างกายของเราก่อนโดยลำไส้เนี่ยนะคะจะต้องทำการดูแลนะคะเป็นการดูแลระบบ ล้างสารพิษในลำไส้เนาะมันก็จะเป็นช่วยช่วยดูแลระบบเผาผลาญนะคะ ตรงนี้นะลำไส้ก่อนอันที่หนึ่งค่ะพอลำไส้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีน้ำคลอโรฟิลค่ะที่ช่วยในการ ล้างพิษนะคะในร่างกายเนาะไม่รู้ว่าร่างกายเราไปเจออะไรบ้างมันก็จะช่วยล้างสารพิษในเลือดนะคะอันนี้ดูแลลำไส้แล้วก็ล้างสารพิษในหลอดเลือดจากนั้นอันที่สามก็จะเป็นตัวคอลลาเจนซีเนี่ยค่ะช่วยล้างไขมันในหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นไขมันใต้ผิวหนังเซลลูไลท์ไขมันพอกตับนะคะสามอย่างนี้เนี่ยให้ทานได้เลยนะคะตอนเช้ากับก่อนนอนเนาะถ้าถ้าถ้ายังไงพอได้รับแล้วเดี๋ยวจะมีกระดาษกับ กับแม่ฝ้ายเนาะไปให้ด้วยนะคะเป็นเป็นเอกสารประกอบประกอบจากนั้นทีนี้พอเราเติมนะคะทีนี้พอเราล้างล้างในลำไส้กับหลอดเลือดแล้วเราเติมทีนี้ค่ะเติมมิกนายนะคะอันแรกเลยก็คือตัวมิกนายนี่เป็น น้ำมันสิบสองสหายนะคะน้ำมันงาขาวงาดำงาม่อนทุกอย่างนี้จะไปช่วยฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูปลายประสาทอวัยวะต่างๆของร่างกายเรานะคะพวกกล้ามเนื้อเนาะกล้ามเนื้อที่เราใช้ต่างๆกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อ ในการเจริญเคลื่อนไหวของร่างกายเรานี่แหละค่ะ จากนั้นเป็นกรีนพัททีนี้ตัวนี้จะเป็นผักอัดเม็ดเด้อ ผักอัดเม็ดนี่หนึ่งเม็ดนี่เป็นผักประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งเม็ดเลยนะคะตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูตับอ่อนนะคะแล้วก็จะช่วยให้เซลล์เราดีขึ้นตัวนี้แหละทานได้เลยนะ อย่างละห้าเม็ด หลังอาหารตัวนี้เนาะเดี๋ยวเจอแม่ฝ้ายเดี๋ยวแม่ฝ้ายแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะพอได้ตัวนี้เราพูดไปแล้วนี่ห้าอย่างแล้วนะคะจากนั้นตัวที่หกตัวนี้จะเป็นวิตามินซีค่ะวิตามินซีจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ช่วยดูแลในระบบขับถ่ายดูแลเรื่องของภูมิต้านทานนะคะแล้วก็คอลลาเจนให้แข็งแรงตัวนี้พอวิตามินซีเราเติมบ่อยๆเนี่ยมันจะช่วยให้เซลล์เราฟื้นฟูได้ดีขึ้นนะคะสุดท้ายแล้วก็คือตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าหญ้ารีแพร์เนาะช่วยในการที่กระชับต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซลล์ปลายประสาทหรืออวัยวะภายในของผู้หญิงนะคะหรือผู้ชายที่เป็น ต่อมลูกหมากก็สามารถที่จะกินได้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวเจอแม่ฝ้ายก็แม่ฝ้ายค่อยจัดให้อีกทีนึงอธิบายให้ทราบทั้งหมดนี้เป็นสมุนไพรนะคะดังนั้นสมุนไพรเนี่ยเราสามารถทานได้ บ่อยๆ แล้วก็ต่อเนื่องไปได้เลย ไม่มีผลต่อการรักษา ไม่ได้มีผลต่อ อ่า ยาหมอเนาะ ดังนั้นผลลัพธ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เนาะ แต่หลายคนที่เขาใช้มานะคะ ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นผลชัดเจนนะคะ ภายใน สามถึงห้า วันเนาะ ดังนั้นก็คือมีพี่น้องเราหลายคนที่ได้ใช้จริงนะคะ ก็ดีขึ้นจากอาการที่พูดถึงก็คือที่ว่ากระดูกทับเส้นนะคะ จะเห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตามนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงเจอแม่ฝ้ายแล้วค่อยคุยกันอีกทีนึงเนาะ
โดย
อืมอืมเอามีหยังสิสอบถามหมอบ่
จ้ะ มีอะไรสอบถามไหมจ๊ะ ฮัลโหลฟังทันไหมเอ่ย
เข้าใจบ่
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันค่อยถามแม่ฝ้ายอีกทีนึง เสร็จเน็ตมันตึ๊ดตึ๊ดตัดตัดเดี๋ยวเจอกันค่อยคุยกันเนาะ
โอเค เออ
โอเคจ้ะ เน็ตมันไม่ค่อยดี จ้ะ โอเคจ้ะ สวัสดีจ้า
จ้า